สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการ IPM Entertain กันเหมือนเดิมครับ วันนี้นิวและทีมข่าวบันเทิงพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่นี่ครับ โรงภาพยนตร์สยามภาวลัย สยามพารากอนครับ ซึ่งวันนี้เป็นการเปิดตัวรอบปฐมทัศน์ของภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสนะครับเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งในปีนี้จัดสร้างขึ้นถึง สิบ เรื่องด้วยกัน โดยนำเรื่องราวของทศพิธราชธรรม มาทำเป็นเรื่องราวของภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ ในชื่อเรื่องว่าทศพิธธรรมราชาครับ ซึ่งบรรยากาศของงานรอบปฐมทัศน์เป็นอย่างไรบ้าง ไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ
ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสองก้มลงกราบด้วยหัวใจ
มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้าหมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวัง ในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่
หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพาน
ในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราเสนอ ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่าง
ใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น
ครับคุณผู้ชมและตอนนี้นะครับนิวอยู่กับหนึ่งนักแสดงนะครับที่เล่นเรื่องเทิดพระเกียรติในครั้งนี้ด้วยนะครับน้องยุรการพมรมนตรีนั่นเองสวัสดีครับ เป็นอย่างไรบ้างครับผมได้มีโอกาสได้เล่นละครเทิดภาพยนตร์เทิดพระเกียรติในครั้งนี้ครับ
รู้สึกว่าเป็นเป็นเกียรติมากครับที่ได้เล่นในหนังภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติเรื่องนี้ แล้วก็เป็นเรื่องแรกด้วย แล้วก็อยากจะทำออกมาให้มันดีที่สุดครับบทในเรื่องนี้ก็ รู้สึกว่ามันยากอะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่เพราะด้วยตัวของตัวเองแล้วเนี่ยครับเป็นคนไม่ที่ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่ไปทำร้ายใครคือปกติก็ไม่ค่อยผิดศีลอยู่แล้วแต่ต้องมาเล่นเป็นคนที่ผิดศีลทุกข้อ ก็เลยต้องมา เหมือนกับว่าเข้าใจในการที่จะทำผิดศีลมันคืออะไรแล้วก็เข้าใจว่าสาเหตุของมันที่ไม่ดีคืออะไรแล้วที่ดีคืออะไรแล้วเราเลือกที่จะเป็นในแบบไหนครับ ก็สำหรับภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติทศพิธธรรมราชานะครับมีทั้งหมดสิบเรื่องก็อยากจะให้ทุกๆคนนะครับได้ดูเพราะว่าเรื่องนี้เป็น เรียกได้ว่าเอาคำสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยออกมาอธิบายเป็นคำง่ายๆหรือสิ่งง่ายๆที่อยู่ในชีวิตประจำวันเราซึ่งเราสามารถเอาไปปรับเปลี่ยนนำมาใช้ได้ง่ายๆนะครับก็ อยากให้ทุกคนติดตามกันดูครับ
ครับและนี่คือภาพความประทับใจนะครับของประชาชนที่ได้มีโอกาสมาชมภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ในชื่อเรื่องนะครับทศพิธธรรมราชาสิบเรื่องราวของกษัตริย์ผู้ครองแผ่นดินด้วยทศพิธราชธรรมครับและเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในครั้งนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ได้ในวันที่ ห้า ธันวาคมในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ทั้ง เจ็ดสิบสาม สาขาทั่วประเทศในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาก็ไปจับจองบัตรและที่นั่งกันได้เลยครับและสำหรับวันนี้รายการ IPM Entertain หมดเวลาลงแล้วเจอกันได้ใหม่ทั้ง สี่ ช่องโชว์ ช่อง Party Channel และบางกอก Channel กันด้วย รวมถึงสามารถชมย้อนหลังได้ทาง YouTube พิมพ์ IPM Production Official ครับ ก็ชมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียว แต่สำหรับวันนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของรายการกันด้วย เจอกันได้ใหม่ครั้งหน้า IPM สื่อสร้างสรรค์สังคมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย วันนี้นิวและทีมข่าวบันเทิงลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่